สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะดิวต้องขออนุญาตมาใช้พื้นที่ส่วนตัวของดิวผ่านทาง Instagram นะคะในการชี้แจงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาเก๊า888 ในทุกๆคำถามที่ทุกคนมีคำถามว่าทำไมอยู่ๆดิวถึงออกมาโพสต์ แล้วก็อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ดิวต้องออกมาพูดออกมาเปิดเผยมาเก๊า888 นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยดิวอยากบอกทุกคนว่าดิวต้องขอโทษ ทุกๆคน จากใจจริงที่ ได้รับผลกระทบ จากการโพสต์ของดิว แล้วก็ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วอาจจะเห็นว่าดิวมองลงมาข้างล่างจริงๆแล้วก็คือแบบดิวก็ได้ทำการ list ไว้อยู่แล้วว่าโอเคประเด็นอะไรที่ดิวควรที่จะต้องพูดให้มันตรงประเด็นดังนั้นเพื่อบางคนที่อาจจะมีความข้องใจในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็เลยขอบอกไว้ก่อนไว้เลยนะคะ เรื่องแรกค่ะก็คือ ดิว และครอบครัว เราได้มาถึงไต้หวันกัน ซึ่งทริปไต้หวันเนี้ยค่ะเป็นทริปที่ทั้งดิวแล้วก็เซฟได้วางแผนไว้กันตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะคะ และเนื่องด้วยว่าวันที่เรามากันเนี่ยมันเป็นช่วงของตรุษจีน เราก็เลยมีการวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราจะมาอยู่กันที่นี่แล้วก็ทำเรื่องเอกสารใดๆนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการที่ดิว ได้มาที่ไต้หวัน แล้วก็ดิวมีความสุขดิวรู้สึกอบอุ่นจากทางสามี ครอบครัว ทุกอย่างดิวรู้สึกตื่นเต้นอันนี้คือจะขอปูพื้นเพื่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ก่อนว่าทำไมเราถึงอยู่ที่ไต้หวันด้วยเหตุผลอะไรนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติที่ไต้หวัน จน มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากที่ดิวอยู่ไต้หวันไม่นาน ดิวก็ได้ยินและดิวก็รับทราบข่าวว่า คนหนึ่งในครอบครัวนั้น คือบิ๊ก เพิ่งมีการมั่นแล้วก็กำลังจะแต่งงาน พอดิวได้รู้ข่าวปุ๊บ ความ ทรงจำ ร้ายๆต่างๆ ที่เคยมีมันก็ ผุดขึ้นมา มันเหมือนกับ สิ่งต่างๆที่ดิวพยายามจะ ลืมมันไปหรือพยายามจะกลืนมันลงไปตลอดในความทรงจำที่บ้านนี้เคยทำให้กับดิวมันก็ค่อยๆตีกลับขึ้นมา จนทำให้ดิวได้มีการ โพสต์ อะไรแบบนั้นลงไป ซึ่งดิวต้องบอกก่อนว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ โดนทำร้ายร่างกาย หลายครั้ง ตลอดระยะเวลา1 ปีถึงแบบเกือบ2 ปี ซึ่งดิวก็โดนคนชื่อ เบนที่อยู่ในครอบครัวเนี้ยนะคะ ทำลายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ ซึ่งมันค่อนข้างเป็นแผลในใจของดิวที่ มันใหญ่มากจะพูดว่าแบบ เรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็น สิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็ฝังลงไปในใจเราลึกๆในสิ่งที่เราเคยโดนและในสิ่งที่เรา ได้รับ ซึ่ง ในขณะนั้นในจังหวะที่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น แล้วดิวโดนอะไรแบบนั้น ตัวบิ๊กเอง ก็ รับรู้ เห็น อยู่ในเหตุการณ์ แต่ ทุกคนในครอบครัวไม่ใช่แค่บิ๊กที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ไม่เคยมีใคร ยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน หรือแม้กระทั่งห้ามหรืออะไรก็ตาม อย่างบิ๊กเองมันก็เป็นภาพความทรงจำที่แบบ ที่บางเหตุการณ์แบบดิวไม่ได้ทำอะไรกำลังจะแบบ นั่งกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ดิวโดนเอามาม่าแบบ ราดใส่หัว ร้อนๆเลยนะคะแล้วก็แบบ หมดเลยแล้วก็ไม่มีใครห้ามไม่มีใครช่วยดิวเลยสักคน มันก็เป็น สิ่งที่ เหมือนมันพอมันมีชื่อคนคนนี้หรือเรื่องราวของคนคนนี้เข้ามามันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ดิวกลืนมันไปดิวขย้อนมันออกมาแล้วดิวก็เลย โพสต์แบบนั้นลงไปโดยที่ดิวอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองดีว่าสุดท้ายแล้วมันจะมี ผลกระทบ อะไรมากมายขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ดิวคิดแล้วดิวทำไปนะคะ ดิวต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ ดิวคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง ที่ดิวออกมาเปิดโปงหรือออกมาพูดถึง ในกรณีมาเก๊า888ในครั้งนี้ สำหรับประเด็นที่ ดิวโดนทำลายร่างกายมันก็เลยเป็นจุด ปะทุในใจดิวที่ทำให้ในคืนของวันที่15มกราคม มันเป็นสิ่งที่ ทำให้ดิว ออกมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกความเจ็บปวด อะไรใดๆแต่ดิวถ่ายทอดไปในแบบนั้นซึ่งทุกคนที่ตอนนี้มีคำถามว่าทำไมดิวถึงทำแบบนั้นเป็นเพราะมีผลประโยชน์เรื่องการงานการเงินหรือเป็นเพราะว่าสามีทำธุรกิจเดียวกันหรือเป็นเพราะว่าดิวพยายามแบล็กเมลเพื่อที่จะเอาเงิน หรือคำถามต่างๆนานา ดิวขอ เปิดแผลในใจดิวที่ดิวไม่กล้าพูด มาตลอดระยะเวลาที่ดิวเคยโดน เพราะในตอนนั้นดิวต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหัวอกดิวด้วยนะว่าในตอนนั้นคือดิวอาจจะเป็นดิวแบบนี้ในภาพที่ทุกคนเห็นแต่ดิวอยากให้ ทุกคนเข้าใจว่าดิวในตอนนั้นคือดิวที่โดนอย่าง เจ็บช้ำตลอดเวลาและดิวไม่มีความกล้ามากพอในการที่ดิวจะออกมาพูด ออกมาแจ้งความหรือออกมาทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรใดๆเลย เพื่อตัวดิวจนมันกลายเป็นแผลเนี่ยที่มันกัดกินใจดิวมาโดยตลอด ดิวก็เข้าใจว่า มันคงไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดครั้งนี้ของดิว หรอก แต่ดิวแค่อยากบอกว่า ถ้าใครที่เคยโดนคงจะพอเข้าใจสิ่งที่ ดิวเป็น มันเหมือน ทุกวันนี้นะดิวอยากจะบอกว่าดิวอะมีความสุขกับชีวิตดิวดีกับชีวิตครอบครัวดี แล้วก็ทุกๆอย่างที่ดิวมีดีแต่ ปมนั้นที่ทุกครั้งเวลาที่ดิวส่องกระจก และดิวเห็นแผลเป็นที่หน้าดิว ทุกครั้งที่เวลาทาครีมทาหน้าอาบน้ำหรือเห็นแผลตัวเองดิวบางครั้ง มันก็ตีกลับขึ้นมาทำให้เรามีปมนี้ในใจมาโดยตลอด มันก็เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมดิวถึงออกมาทำดิวไม่ได้อยากให้ใครตีความไปต่างๆนานาเพราะวันนี้ทุกคนรู้ความจริงจากปากดิวหมดแล้ว และทั้งนี้ทั้งนั้นในสิ่งที่ดิวพูดทั้งหมด ดิวมีหลักฐานดิวมี ข้อมูลดิวมีที่มาที่ไปมาโดยตลอดว่ามันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไง ก็ เดี๋ยวจะเปิดคร่าวๆให้ทุกคนดูเพราะ ในตอนแรกที่ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะไม่ได้อยากจะโพสให้มันมีรูปนี้ อยู่ในโซเชียลมีเดียหรืออะไรแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันกำลังจะทำให้คนรอบตัวต้องโดนกระทบกระเทือนไปด้วยหรืออะไรแบบนี้ ก็คิดจะว่า เปิดแผลนี้ของตัวเองขึ้นมาเพื่อรักษาและเยียวยาละกันนะคะ อันนี้คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ได้ต้องการออกมา อะไรนอกจากอธิบายเหตุผลจริงๆว่าเหตุต่างๆเกิดขึ้นเพราะอะไร และสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวเคยเจอที่ดิวเคยรับ ตัวบิ๊กเองเป็นคนพูด กับทุกคนรวมทั้งพูดกับต่อหน้าดิวว่า บิ๊กเชื่อว่าเฮียเบน ไม่ได้ทำบิ๊กเชื่อว่าพี่เฮียเบนไม่ได้ทำร้ายพี่ดิวทั้งที่บิ๊กเองก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็รับรู้ทุกอย่างแต่ดิวคงไม่ได้ขอให้ครอบครัวต้องออกมาทำร้ายกันแต่มันคือแผลในใจดิวที่ตอนนั้น ถ้า เขาจะ ไม่ทำอะไรอย่างน้อยเขาต้องช่วยดิวนิดนึงซึ่งมันก็ ไม่มี ส่วน ประเด็นเรื่องเงิน ต่างๆในส่วนของดิวที่บางกระแส มีกระแสที่ พูดว่า โอเคทำไม หรือเพราะว่าดิวแบล็กเมลหรือเปล่าเลยไม่ได้เงินแล้วก็มาทำแบบนี้ จริงๆนะคะดิวมี เอกสาร ข้อมูลแล้วก็ทุกอย่างที่มีอยู่กับตัวอยู่แล้ว ดิวมียันแชทข้อความที่คนจากฝั่งนั้นนะคะ ติดต่อดิวมา อาจจะไวนิดนึงเพราะว่ามีชื่อคนที่ติดต่อมาแล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาเดือดร้อนไปด้วยติดต่อดิวมานะคะ ถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกแล้วกัน คือเขาก็ติดต่อมาเพื่อขอเคลียร์แล้วก็อะไรก็ตามถ้าดิวต้องการดิวก็บอกเขาซึ่งสิ่งที่ดิวตอบไปมันคือความเจ็บปวดที่ดิวเคยมีทั้งหมดจากบ้านหลังนี้แค่นั้นเลยไม่ได้มีการเรียกร้องเงินหรืออะไรเลย และดิวก็มีหลักฐานอีกมากมายที่ดิวยังไม่เคยเอาออกมาพูดเพราะ ในความเจ็บปวดของดิวดิวทำในแค่ส่วนนั้นไป จนมาถึงตอนเนี้ย ดิวต้องยอมรับว่าชีวิตดิวนะตอนเนี้ยดิวมีความรักที่ดีจากเซฟ จากครอบครัวเซฟ และดิวก็ค่อนข้าง รับรู้ถึงความรักจริงๆว่ามันคืออะไร จนดิวไม่แน่ใจว่าความรักที่ดิวได้รับทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นพลังความกล้าที่ทำให้วันนี้ ดิว ไม่ต้องหลบไม่ต้องกลัวไม่ต้องแอบหรือกล้าออกมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้กล้าออกมายอมรับว่าเคยโดนอะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งดิวคิดว่ามันน่าจะเป็นใจดิวมันอาจจะแข็งแรงแล้วจากความรักที่ดิวได้รับจนทำให้ดิวกล้าออกมาทำอะไรแบบนี้ ดิวก็เลย อยากให้ ตัวดิวเป็นตัวแทนของ ผู้หญิงหลายๆคน ที่กลัว ที่เคยโดนแบบนี้ ที่ในตอนนั้น หรือในขณะนี้ ไม่กล้าที่จะรักตัวเอง อยากเป็นตัวแทนของผู้หญิงหลายๆคนว่า สุดท้ายแล้วการที่เราออกมาทำอะไรเพื่อตัวเอง การที่เรา ออกมาทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองและรักตัวเองมันจะทำให้เราไม่มีแผลใจติดใจเราแบบดิว นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกๆคนที่เกิดเหตุการณ์แบบดิวหรือเคยโดนแบบดิว คุณไม่ได้เป็นคนที่ ตัวคนเดียวขนาดนั้น มันยัง มีใครอีกหลายคนที่พร้อมช่วยเหลือแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายอย่างเช่นกฎหมายที่ช่วยทำให้ สิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราโดนสิ่งที่เราโดนละเมิดทำ ทางการทารุณกรรม ทางร่างกายแล้วก็จิตใจเรามันโดนเยียวยาขึ้นและทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบอยู่นะ จบประเด็นของดิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุผลที่ทำดิวเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า มันต้องเป็นยังไงแต่ มันอาจจะอย่างที่ดิวพูดอะค่ะเหตุผลของดิวมันมีแค่นี้ละเท่านี้เท่านั้นเลยและมันก็ เป็นความเจ็บปวดที่ดิวออกมายอมรับ แล้วก็พูดในวันนี้ ประเด็นต่อมานะคะก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับสามีของดิวคุณเซบาสเตียนลีหรือว่าเซฟ ดิวขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเซฟ ไม่มีและไม่เคยทำธุรกิจ หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรือธุรกรรมหรือธุรกิจอะไรก็ตามใดๆที่ผิดกฎหมาย ทั้งในอดีตและตอนนี้ รวมถึงเขาจะไม่มีส่วนร่วมในธุรกิจประเภทนั้น ในอนาคตด้วย ดิวขอย้ำและยืนยันเรื่องนี้นะคะ แล้วขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณเซฟให้ทุกคนฟังจะได้เข้าใจว่าเขาเป็นใคร มายังไง จะได้เลิกดึง สิ่งที่ทุกคนควรจะ โฟกัสมาโฟกัสผิดจุดที่เขา เซฟเป็นคนที่มากรุงเทพตั้งแต่ตอนอายุ 21 เพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆเนื่องจากว่าเขาจบในด้านนั้นมา เขาก็ได้เข้าไปทำงานในโรงแรมต่างๆและหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปเรียนในโรงเรียน เกี่ยวกับการทำอาหาร พอเขาเรียนจบ เขาก็ได้กลับไปที่ประเทศไต้หวันของเขา เพื่อทำธุรกิจ ของเขาและธุรกิจของเขาก็เป็นธุรกิจด้านร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก มีแค่ในช่วงปี 2557 หรือ 2014 เซฟเขาได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเหมือนเป็นการเสี่ยงโชคและการลองลงทุนในอีกธุรกิจอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ในช่วง3ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่โควิดระบาด หนึ่งอย่างที่ดิวต้องขอใช้ตัวดิวมาเป็นสิ่งที่พูดแทนเซฟก็คือ ในตลอดระยะ3ปีที่ผ่านมาเกือบ3ปีที่ผ่านมา เซฟอยู่กับดิวในฐานะคนรัก สามี จนวันนี้เขาอยู่กับดิวในฐานะพ่อของลูก เซฟไม่เคยตัดสินใจ ที่จะไปไหน ทำอะไร ที่จะทิ้งดิวไปเลยสักวัน ทั้งนั้นที่ในขณะที่ดิวตั้งท้อง ไม่เคยมีวันไหนที่เซฟห่างดิวเลยสักวัน ทั้งที่ปกติแล้ว เขาไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ดังนั้น ในหลายๆปีที่ผ่านมาที่เซฟอยู่ หรือในระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมาที่เซฟอยู่ เซฟอาจจะมีการพบปะเจอผู้คนมากมาย แต่ดิวอยากย้ำสถานะของดิวกับพวกเขาและเซฟกับพวกเขาว่า พวกเราเป็นแค่คนรู้จักกันกับเขา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจใดๆกับใครเลยก็ตามความสัมพันธ์ของเซฟกับใครที่โดนดึงโยงลากมาทั้งหมดเป็นแค่คนที่รู้จักกัน ถ้าดิวอยากจะพูดให้เห็น ภาพง่ายๆก็คือ ในบางครั้งชีวิตคนเราอาจจะไปรู้จักใครก็ตามแต่มันไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเป็นแบบนั้น และ ในมุมมองของใครหลายๆคนที่คิดว่า เซฟเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ดิวอยากจะฝากสิ่งที่ดิวตอบแบบตรงไปตรงมาให้ทุกคนมีคำตอบแล้วก็ฟังจากสิ่งที่ดิวพูดแล้วเลิกตั้งคำถามหรือสงสัยในตัวเขาสักที ว่าเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะเพียงแค่เขาเป็นคนที่มีฐานะ หรือเพราะเพียงแค่เขาเป็นชาวต่างชาติ เชื้อสายไต้หวัน หรือเพียงแค่เพราะว่าเขามีคนรู้จักเป็นใครๆก็ตาม เพราะว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันถ้าดิวเปรียบเสมือนให้เห็นภาพง่ายๆอ่ะมันคือ มันไม่ใช่เราสามารถตัดสินคนคนหนึ่งในสิ่งที่เขาเป็นทางเชื้อชาติหรือฐานะการเงินว่าเขาเป็นในแบบนั้นเพราะเราคิดว่าอย่างนั้นเช่นถ้าพูดให้เห็นภาพโดยที่ไม่ได้ดูถูกหรือไม่ได้อะไรนะคะในเจตนานี้ เช่นถ้าเราเห็นผู้หญิงสวย อยู่ที่ประเทศมาเก๊า ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงสวยที่ใช้ชีวิตอยู่ประเทศมาเก๊าคือผู้หญิงขายบริการ ดังนั้นอะไรก็ตามในสิ่งที่เรารับรู้รับทราบมาดิวอยากให้ทุกคนคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วใช้วิจารณญาณนิดนึงในการตัดสินคนคนหนึ่งเพราะนะจากรายละเอียดที่ผ่านมาที่ดิวเล่าเกี่ยวกับเรื่องคุณเซฟ มันไม่ได้มีอะไรบ่งบอกเลยว่าเขาทำแบบนั้นและการที่ดิวออกมาพูดขนาดนี้ เราเป็นสามีภรรยากัน เรานั่งคุยกันเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น ดังนั้นดิวขอเรื่องนี้ ส่วนในส่วนเรื่อง คลิปวิดีโอ ที่ ดิวขอย้ำนะคะว่าคลิปวิดีโอที่อาจจะมีคลิปวิดีโอของคุณเซบาสเตียนที่มีการโพสต์เกี่ยวกับมีตำรวจที่มา เขาเรียกว่าอะไรขับรถนำหรืออะไรแบบนั้น ในคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอจาก Instagram ของคุณเซฟที่เขาโพสต์เองทั้งสิ้น3คลิปวิดีโอนะคะ มี3คลิปวิดีโอเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแค่คลิปวิดีโอเดียวในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยคุณเซฟไม่ได้รู้เรื่องอะไรนอกจากว่าตอนนั้นเขาเป็นชาวต่างชาติเขามาอยู่ประเทศไทย เขาเข้าพักโรงแรมหนึ่ง แล้วในแพ็กเกจนั้น มีแพ็กเกจที่มีตำรวจมารับ แล้วก็ไปส่งจากสนามบิน อยู่ด้วย ซึ่ง ดิวไม่ได้อยากให้การกระทำของดิวครั้งนี้ขอย้ำนะคะออกมาเอฟเฟกต์ใครก็ตาม แต่ดิวต้องยืนยันความบริสุทธิ์ในตัวเขาว่าเขาไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลแล้วไม่ใช่เป็นคนที่ออกมาทำอะไรแบบนี้ ในส่วนของเมืองไทยนะคะ นั่นก็คือ เขาไปพักโรงแรมแล้วก็มีทุกอย่างและเขาก็ยังมีหลักฐานเกี่ยวกับนี่นะคะ confirmation ที่โรงแรมนะคะ confirm กับเขาดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้ ถ้าเราลองมองว่าเราเป็นชาวต่างชาติเราลองมองว่ามันเป็นการที่เราพูดคุยกับโรงแรมเราลองมองว่าตำรวจมารับเรา ไป เราไม่คิดหรอกว่าสิ่งที่เราทำมันผิดกฎหมายเพราะตำรวจเป็นคนมารับเราและเราติดต่อผ่านโรงแรมแล้วได้มีการ อยู่ในแพ็กเกจในแบบนั้น และเขาก็เป็นคนโพสต์เองใน Instagram ดังนั้นจุดประสงค์ของเขาไม่ใช่จุดประสงค์ที่ว่า เขาทำผิดแล้วพอไม่มีใครที่ทำผิดแล้วโพสต์เพราะเขาไม่รู้จริงๆส่วนในอีก2คลิปเกิดขึ้นที่ต่างประเทศไม่ใช่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่คนที่เขารู้จักเป็นคนจัดการและทำ ดังนั้นไม่อยากให้โยงไปถึงคนอื่นเพราะเรื่องของคนอื่นคือเรื่องของคนอื่นเรื่องของดิวกับเซฟคือเรื่องของดิวกับเซฟ นะคะ สุดท้าย ดิวคิดว่า กับคำถามที่ใครมีคำถามเกี่ยวกับทั้งตัวดิวและเซฟทั้งหมด ดิวน่าจะตอบอย่างเคลียร์ แล้วไม่ว่าจะเป็น รถขบวนตำรวจ ไม่ว่าจะเป็น แรงจูงใจที่ทำ ไม่ว่าจะเป็น ข่าวลือต่างๆที่พอจะรวบรวมได้เพราะดิวไม่สามารถออกมาตอบคำถามคนทุกคนได้จริงๆแต่อะไรที่เป็นประเด็นที่คิดว่าสำคัญดิวก็จะตอบให้หมดและดิวก็ตอบไปหมดแล้ว ดังนั้นสุดท้ายดิวสิ่งที่ดิวอยากจะบอกนะคะแล้วดิวก็ รู้สึกจากใจจริงก็คือดิวอยากจะขอโทษ อีกครั้ง กับสิ่งที่ดิวทำ และมันส่งผลกระทบ ให้กับใครก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งภาวะทางใจหรือว่าความเดือดร้อนอะไรใดๆก็ตามเพราะเจตนาของดิวมันไม่ได้มาไกลขนาดนี้ หากสิ่งที่ดิวทำได้สร้างความกังวลเดือดร้อนใจ หรืออะไรใดๆก็ตามจากคนที่ ไม่เกี่ยวข้องและไม่ได้ทำความผิดอันนี้ดิวขอโทษด้วยจริงๆนะคะ และคนที่ดิวก็ต้องขอโทษ อีกคนนึงก็คือ ตัวสามีดิว คุณเซบาสเตียนลี เพราะว่าคุณเซฟเขาไม่ได้รู้ ว่า ทำไมอยู่ๆดิวถึงโพสต์ ทำไมอะไรดิวถึงทำอะไรในคืนนั้นไป แต่เขาต้องมานั่งรับผลกระทบจากกระแสสังคมที่มีคำถามในตัวเขา จากหลายๆอย่างจนมันเลยมาถึงจุดนี้ที่ดิวต้องออกมานั่งพูด ที่ต้องขอโทษเขาจริงๆในเรื่องนี้ด้วย และดิวก็ขอขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกความเข้าใจทุกความห่วงใยที่ใครก็ตามคือส่งข้อความมาหาดิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือห่วงใยเรื่องความรู้สึก หรือใครก็ตามที่ดิวทำให้ กังวลใจดิวต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นดิวขอบคุณจากใจจริงๆที่ใครที่ยัง เชื่อในตัวดิวแล้วก็ รู้สึกดีกับสิ่งที่ดิวทำลงไป ขอบคุณที่ยังไม่ปล่อยมือกันแล้วก็ ดิวหวังว่าสิ่งที่ดิวทำลงไปนะคะ กฎหมายไทยจะนำความยุติธรรม มาให้กับ สังคม โดยไวที่สุด สิ่งที่มีอยู่ในใจดิวออกมาคลายปมนั้นโดยการที่ ยอมรับในตรงนี้แล้วก็เปิดเผยในมุมนี้เพื่อให้ผู้หญิงหลายคนที่โดนแบบดิว เข้มแข็งแล้วก็มีความรักตัวเอง ทำเพื่อตัวเอง ส่วนสิ่งที่ผิดคือผิดถูกคือถูกอยากให้คนทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะใช้วิจารณญาณแล้วก็แยกทุกอย่างเป็นเรื่องๆแล้วก็ค่อยๆคิดทีละเรื่อง แล้วรับฟังดิว นะคะ ขอบคุณค่ะ